เคยรีวิวแล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นกันชัดๆ ดูสวยครับ ตัวโมเดลบ้านนะครับก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ บันไดขึ้นประมาณสาม step นะครับ อ่ายังคง ประโยชน์ใช้สอยในตัวบ้านอย่างครบครันเลยนะครับ ตัวบ้านยกสูงขึ้นนะครับทำให้ดูมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ โครงสร้างตัวบ้านก็ยังรับประกันในส่วนของความแข็งแรงทนทานครับ วัสดุก็เป็นเหล็กนะครับโครงสร้างเหล็กกันมาในแล้วก็ผสมผสานกันนะครับ ก็จะมีทั้งผนังหลังคานะครับ ดีไซน์บ้านแต่ละหลัง รูปแบบฟังก์ชันภายในเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็จะได้เห็นกันในงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆตัวบ้านมีหลาย โมเดลนะครับ ซึ่งทาง The Wild เองก็ได้ คัดมาหนึ่งหลังที่ถือว่าเป็นหลังที่ขายดีตลอดนะครับ ก็มียอดสั่งจองแล้วก็ผลิตกันเยอะนะครับ ก็เอามาให้ชมกัน อันนี้จะเป็นหลังที่ขนาดไซส์ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าตัวของบ้านจะเรียกว่า Harvest นะครับ ราคาแค่ สี่แสนกว่า แล้วก็รูปทรงเดิมเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ในงานจะมีการทำเป็นพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านทำเป็นหลังคายื่นลงมาเนาะ ให้ดูเป็นที่แตกต่างนิดนึงครับ ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมส่วนนี้ก็ได้นะครับ
เป็นโมเดลมาโชว์เมื่อเมื่อหลายปี ได้สองปีสองปีได้
แสดงว่าหลังนี้คือ
คือรูปแบบของบ้านมีสัดส่วนมากขึ้น
อ๋อ
อ่า มีห้องนั่งเล่นห้องน้ำแล้วก็มีแยกเข้าไปห้องนอน
อืมอืม อืม
คนนึงอาจจะอยากจะนอนละ คนนึงอยากจะนั่งเล่นโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงดูทีวี
อ่า มีส่วนทั้งนอนเล่น
คือจะ ในส่วนงานอื่นๆเพิ่มเติมเช่น เพิ่มระเบียง
อืม
เทพื้นทำหลังคากันสาดมานั่งชานระเบียงอะไรเพิ่มเติมก็ตกแต่งตามความต้องการ
อืม ปีสองปีที่ผ่านมาก็ได้เอามานำมาโชว์นะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าส่วนหลังอื่นที่เป็นโมเดลรุ่นอื่นๆที่เราเคยไปดูในโชว์รูมนะครับจะเป็นหลังไซส์ใหญ่เลยนะอันนั้นก็ยังมีเสนอให้สำหรับลูกค้าอยู่ซึ่งก็จะมีรูปแบบแปลนของตัวบ้านให้ดูเป็นเป็นอันนี้ส่วนของ เอกสารประกอบตรงนี้ครับนี่ทุกโมเดลอยู่ในนี้ใช่ไหม ตัวบ้านมันจะเป็นทรงที่เรียกว่าสไตล์โมเดิร์นหลังคาจะเป็นหลังคาเพิงแหงนนะแล้วก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าในตัวบ้านจะมีฟังก์ชันมีลูกเล่นนิดนึงมันจะไม่ได้เรียบไปหมดไม่เหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะครับดังนั้นฟังก์ชันการใช้งานข้างในมันก็จะ อ่าแยกกันชัดเจนนะครับ มีห้องนอนห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ระเบียง ทีนี้ในตัวบ้านนี่ถ้าจะให้เหมาะนะครับ อย่างที่แนะนำก็คือว่ายกสูงขึ้นนะครับ ให้กับพื้น มันจะทำให้บ้านดูเด่นขึ้นนะครับ signature ของตัวบ้านเองก็ยัง พูดตลอด signature ของทาง The Wild ก็จะเป็นประตูนะครับ ประตูตรงนี้นะจะมีการเปิดปิดสอง step ก็ทำให้บ้านมีความดูปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงนะครับ เนี่ยครับอ่ะไปดูข้างในครับ เดิมที The Wild เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของกลุ่มสถาปนิกวิศวกรที่มีความคิด อยากที่จะแก้ปัญหาการก่อสร้างที่ยุ่งยาก ระยะเวลาการผลิต และความน่าเชื่อถือให้แก่งานก่อสร้าง จึงเริ่มศึกษาค้นคว้า ข้อมูลต่างๆ และปฏิบัติงานจริงเพื่อสร้างผลงานให้สามารถตอบโจทย์ และแก้ปัญหางานก่อสร้างแทนผู้บริโภค ก็ได้มีการอาจจะตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา แล้วในปัจจุบัน ผลงานที่ ได้เห็นมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ได้รับออกแบบแล้วก็ผลิต ดูแลทุกขั้นตอน แล้วก็มีช่างประจำที่อยู่ที่โรงงานจำนวนมาก จะไม่มีการจ้างซัพพลายเออร์นะครับ แล้วเวลาในการก่อสร้างใช้เวลาเพียงแค่ภายใน หกสิบ วันเท่านั้นเอง